ใครมาหาอีก ได้ยินเสียงประตู สุวรรณา เอ้า สมชาย ไปไหนมา มึงมาแต่ไส ฮะ ออกไปเล่นน้ำมา ไปเล่นน้ำมาจากไส บักสมชาย เมื่อวานอาบน้ำให้แล้ว บักห่าค่อยเสียก ตีมึงนะ เปิดประตูเอง มา มาเร็ว มาเร็ว เปิดเอาเอง มึงไปไสมา ไปไสมา <laughs> มาดูหน้าสิ ไปไหนมา สมชาย ชาย ทำน้องทำไม ไหนไปไหนมา บอกกล้อง ทำไมตัวสกปรก มีแต่ขี้ตม ไปซะ มีเหม็นควาย อยู่ไปเล่นบวกควายมาใช่ไหม สมชาย ตีบักห่านี่กันนะ โอ้ บักนี่